เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้ากลบรอยสิวกันนะคะ ก่อนอื่นก็ ทานอาหารเสริมก่อน ก็ตัวนี้นะคะก็จะผสมกลูตาไทโอนช่วยให้ผิวขาวแล้วก็สารสกัดจากผลไม้หลายชนิดนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ซึ่งเอ๋ซื้อมา2กระปุกนะ กระปุกเนี้ยทานก็ใกล้หมดแล้วล่ะ ก็จะทานวันละ2เม็ดนะคะ เช้าแล้วก็ตอนเช้าแล้วก็ตอนดึกนะคะ ก็คือพอตื่นนอนก็ทานเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลาเนเว่นะคะ ผสมสารสกัดจากผลไม้แล้วก็คอลลาเจนกูต้า ส่วนตัวนี้ก็เป็นยาสมุนไพร ละลายไขมันหน้าท้องนะคะ ซึ่งเอ๋ไม่แนะนำให้ทาน เพราะว่าคือยาทุกชนิดเนี่ยมันไม่ใช่ขนม ถึงมันจะเป็นสมุนไพรอ่ะ แต่บางคนก็แพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรไปหาหมอจะดีกว่า คือเอ๋เป็นคนติดทานพวกชานะ ชากาแฟเนี่ย โกโก้ ชากาแฟอะไรแบบนี้ ชานมไข่มุกอะไรแบบนี้จะติด ก็ถือว่าทานน้อยลงอ่ะ ก็อันนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ได้มาฟรีค่ะ แลกมา2ใบ จากบิ๊กซี วันนี้นะคะ ก็จะมาแต่งหน้ากลบรอยสิว ก็ จะใช้ของที่ตัวเองชอบก็แล้วกัน ก็ใช้อะไรที่เราชอบเนี่ยแหละ ก็ เอ๋จะถูกใจลิปสติกของ Baby Bright นะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้ทาปากทาตาทาแก้มได้ แล้วก็ รองพื้นของทานาโกะนะคะ ตัวนี้จะเป็น BB แล้วก็ cushion แล้วก็จะเป็น cushion ของยูสตาร์ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะสีโทนชมพูค่ะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นสีเหลือง แต่ว่าตัวนี้มันเป็น cushion นะ ส่วนตัวนี้มันเป็น BB BB ก็คือ BB คือครีมรองพื้นผสมสารกันแดด ส่วน cushion เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่คือครีมรองพื้นผสมสารกันแดด ผสมครีมบำรุงผิว มันจะเป็นตัวที่ว่า ซีซีเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่อะที่ว่ามันจะมีส่วนผสมของครีมบำรุงผิวด้วย บางทีอาจจะเป็นเซรั่มอย่างตัวนี้มันจะเป็นวิตามินซีค่ะ มันจะผสมเซรั่มวิตามินซีซึ่งจะช่วยในการบำรุงผิวนะคะ ซึ่งสีมันจะต่างกัน แล้วก็เราเอามาผสมสีกันได้ใช้ นี่นะคะ ก็ใช้อันนี้ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วก่อนแต่งหน้าเนี่ยควรจะทำความสะอาดมือก่อนด้วย แอลกอฮอล์นะคะ ฆ่าเชื้อโรคซะหน่อยนะคะ ก็ฆ่าเชื้อโรค ที่มือ แล้วก็วันนี้เราจะมาบำรุงผิวหน้าด้วย ตัวนี้นะคะซีเลเต้สารสกัดจากข้าว 5 สายพันธุ์ นะคะ มันจะมี สีเขียวๆ <laughs> โอเค ก็มันจะช่วยลดริ้วรอยแผลเป็นด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้หน้าใสอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้เอ๋จะใช้ตอนนี้เอ๋จะใช้เซรั่มอยู่หลายตัวก็ใช้เซรั่มหอยทาก เซรั่มสำหรับคนแก่ เซรั่มส้มสด อะไรแบบเนี้ย คือซื้อมาเยอะ เรื่องของเรื่องซื้อมาเยอะก็ต้องแบบ ใช้แม่งหมดแหละ ก็กวนให้มันเป็น สีเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะมารองพื้นนะคะ ก็ทิ้ง พักๆ อันนี้คือสีผสมนะ จะเป็น ผสมระหว่าง สีเหลืองกับสีเหลืองกับสี ออกประมาณชมพูอ่ะ เหลืองปนชมพู ผสม คนที่ดูดวงแม่นที่สุดคือคนที่มีประสบการณ์ผ่านการดูมาเป็นพันๆคน คนที่แต่งหน้าเก่งก็คือผ่านประสบการณ์การแต่งหน้ามาเยอะมาก นั่นก็คือช่างแต่งหน้า เพราะช่างแต่งหน้าจะต้องแบบ เจอคนทุกแบบ คนที่สภาพผิวดี คนที่สภาพผิวแย่ คนที่หน้าแผลเป็นเยอะ คนที่มีรอยสิว คนที่แบบมี ปัญหารูขุมขนกว้าง หรือหลายๆอย่าง เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นสีออก มันจะเป็นสีเนื้ออมชมพู คนที่ผิวขาวอ่ะ ผิวเหลืองผิวขาวอ่ะจะได้เปรียบเวลาแต่งหน้าเพราะว่าการแต่งหน้ามันคือศิลปะอย่างหนึ่งมันเป็นศิลปะของการใช้สี ซึ่งคนที่วาดรูปเก่งอ่ะคนที่วาดรูปเก่งก็จะเป็นคนที่แต่งหน้าเก่งด้วยส่วนหนึ่ง ทีนี้เราจะใช้แป้งเด็กแคร์ค่ะ ใช้แป้งเด็กแคร์แต่งหน้า เป็นสูตร BB แป้งเด็ก สูตร BB ก็คือเป็นแป้งเด็กที่สามารถใช้แทนแป้งแต่งหน้าได้ เห็นไหม สีเดียวกับ BB เลยอ่ะ เนี่ยมันจะโทนสีแบบเนี้ย มันเป็นโทนสีที่เหมาะสำหรับคนขาว คนผิวคล้ำ คนผิวคล้ำ คนผิวสองสีจริงๆควรใช้รองพื้นสีเหลือง เพราะว่ารองพื้นสีเหลืองเนี่ย จะใช้ได้กับทุกสีผิวเลย คนผิวดำก็ใช้รองพื้นสีเหลืองได้ นี่นะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้าด้วยแป้งเด็ก มันก็จะมีความรู้สึกแบบบางเบา เพราะแป้งเด็กอ่ะมันจะเป็นตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันจะมีความเบาบาง มีความเบาแล้วก็บาง มากกว่าแป้งแต่งหน้าอยู่แล้วก็จะมาทาตานะคะ ด้วยสีเนื้อ ทาตาด้วยสีเนื้อ Baby Bright เราเป็นหมอดูเราไม่ใช่เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ดังอ่ะ มันก็คงไม่มีใครมาจ้างเรารีวิวหรอก แต่สิ่งที่เราได้ก็คือเราทำแล้วเราชอบ เราทำแล้วเรามีความสุข ถึงคนจะไม่มาดูเราก็ไม่ได้โกรธนะ คือเราทำแล้วเรามีความสุข นั่นก็คือสิ่งที่เราทำ อะไรก็ตามที่เราทำแล้วมาแล้วอะไรก็ตามสิ่งใดก็ตามที่เราทำแล้วแบบมันไม่มีความสุขอ่ะ คือเราจะทำได้ไม่นาน ในความรู้สึกของเอ๋นะเห็นไหม มันจะเป็นสีเนื้อ อย่างเงี้ยเขาเรียกสีเนื้อ เวลามาทาปากมันก็จะแบบ มันก็จะดูเหมือนคนแบบไม่ได้แต่งหน้าไง เพราะมันเป็นสีออกเนื้อเนื้อ มันก็จะเหมือนคนไม่ได้แต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยทาข้างเดียวในส่วนที่มันเกินก็ใช้เป็นทิชชู่เปียกเช็ดเอา ส่วนที่ว่าเราทามันเกินไป ทามันแบบ ก็คือว่ามันเป็นงานศิลปะอะ การแต่งหน้าคือศิลปะอย่างหนึ่ง บางทีหนักมือไปหน่อยก็เละ คือมันต้องพอดีพอดีอะ เบาไปหน่อยก็ไม่สวย หนักมือไปหน่อยก็เละ รีบเกินไปมันก็ไม่โออะ ก็เช็ดอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะเราจะมาทาใต้ตากันนะคะ เอ๋จะทาใต้ตาด้วยสีเขียวค่ะ วันนี้เราจะมาทาใต้ตาด้วยสีเขียวด้วยแปรงนะคะ หัวตัด นี่นะคะ ลาย butterfly อันนี้จะเป็นโทนสี อันนี้จะเป็นโทนสีวินเทจ โทนสีวินเทจ เห็นไหมคะ เขียว เขียว ส่วนอันนี้จะเป็นโทนสีเจ้าหญิงนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีวินเทจ อันนี้คือโทนสีวินเทจ อันนี้เขาเรียกโทนสีแบบวินเทจ วินเทจคืออะไร วินเทจคืออะไรก็ไปถามอา Google วินเทจก็คือเป็นศิลปะแนวแบบออก modern หน่อยอะ art art อะส่วนโทนสีแบบ Princess อันนี้จะเป็นโทนสีแบบ Sweet Sweet Princess โทนสีแบบ Sweet Princess ก็คือการแต่งหน้าให้สวยหวาน การแต่งหน้าให้สวยหวานแบบเจ้าหญิง ก็จะเป็นโทนสีออกชมพู นี่นะคะ ก็จะเป็นที่แก้มออกจะแบบ อันนี้คือโทนแบบหวานสำหรับคนที่ออกมาทำคลิปสอนแต่งหน้าทุกท่านทั้งคนไทย คนต่างประเทศ คนรัสเซีย คนญี่ปุ่นหรือใครก็ตามอ่ะ เอ๋ก็จะให้การนับถือว่าเขาเป็นอาจารย์นะคะ โดยเฉพาะทางมาดามแพม อาจารย์พิงกี้ แล้วก็กระเทยฝรั่งที่สอนแต่งหน้าเก่งๆอ่ะ คือเราก็จะนับถือเขาเป็นอาจารย์ เราก็จะนับให้การนับถือเขาเป็นอาจารย์คนหนึ่งนะคะ นี่คือในความรู้สึกของเอ๋นะ อันนี้ก็โทน Sweet Princess คือบางคนน่ะ เขาเป็นช่างแต่งหน้าอยู่แล้ว เทคนิคของเขามันก็แพรวพราวใช่ไหมล่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าโทน <laughs> บ้านๆกัน ก็อันนี้จะเป็นโทนสีแบบ Sweet Princess มันก็จะสีออกแนวหวาน ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะ เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นสีที่โอโรส มันจะเป็นสีที่ให้ความหวานมาก เราก็จะทาทับไปเลยค่ะ มันจะเป็นโทนสีที่ หวานอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นโทนสี Sweet Princess ก็คือเป็นการแต่งหน้าแบบผู้หญิงหวาน อ่อนหวาน น้องสาวผู้แสนดี อะไรผู้หญิงนุ่มนวลอ่อนหวานอะไรแบบนี้ แล้วเราก็จะมาเน้นบริเวณหัวตานะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้ม ตัวนี้นะคะ เขาจะให้สำหรับการเขียนคิ้วก็จะเราคือเอ๋เป็นคนที่คิ้วเข้มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เอ๋จะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวสีน้ำตาลอ่อนตัวนี้นะคะ จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็เน้นที่บริเวณปลายหางคิ้วนิดหน่อย แค่นั้น ก็เนี่ยนะคะ เน้นแค่นิดเดียว แล้วก็มาทาต่อนะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มทาหัวคิ้ว ทีนี้นะคะ เขาก็จะให้สีทองมาด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้ แปรงแบบอย่างนี้นะคะ สำหรับไลท์บริเวณนี้นะคะ ก็เป็นสีทองค่ะ สีทองค่ะ ดอกทองค่ะ อ๋อ แล้วก็ในส่วนของสีปากนะคะ เราก็จะใช้เป็นสียอดฮิตนะคะ ซึ่งขายดีอยู่แล้ว ไม่รู้มันคือสีอะไร แต่ว่าสินค้าของ Baby Bright เนี่ย คือเอ๋บอกได้เลยว่ามันมีคุณภาพ เพราะว่ามันเป็น Made in Korea ค่ะ เป็นของเกาหลีใต้ค่ะ ค่อนข้างจะใช้ดีแล้วมีคุณภาพนะคะ เอ๋ว่าเด็กรุ่นเนี้ยนะ คือเด็กรุ่นเนี้ยมีความโชคดีมากกว่าตอนที่กู เป็นสาว มาก บังเอิญเป็นคนที่ ค่อนข้างจะหน้าเด็กกว่าอายุค่อนข้างเยอะ แต่ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะ เราไม่มีโอกาสได้สัมผัสเทคโนโลยีอ่ะ ถ้าสมัยนั้นน่ะ มันมี YouTube มี Facebook มีคนทำคลิปสอนแต่งหน้า มี creator ดีๆ อะไรแบบเนี้ย ก็คือว่า คือเราก็คงจะโชคดี คงจะโชคดีมาก ส่วนตัวนี้นะคะ ก็ โอ้ สีมันเจ็บมากเลยนะ จริงๆซื้อมาตอนนี้ตัวนี้ซื้อมาตอนงานฮาโลวีน สีมันเจ็บมากค่ะ สีเจ็บมากให้ดู อ๋อ เห็นไหม คือสีมันเป็นสีอย่างเงี้ย สีเจ็บมาก เอามาทาขอบปากได้ค่ะ ใช้ทาตาได้นะ มันก็คือลิปสติกแบบเนี้ยแหละ ลิปสติกเขาเรียกมันเป็น จริงๆมันก็เป็นเนื้อ matte นะ แต่มันเป็นเนื้อ matte แบบแข็งอ่ะ เบอร์ของซิวันน่า ของซิวันน่าเบอร์03ห่อ หัวใช้ได้ ทีนี้เราก็จะมาทาแก้มกันด้วย สีที่เราชอบนะคะ สีที่เราชอบ เอว่าเอจะทาแก้มด้วยสีชมพูแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมอะเวลา เนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อครีม เวลามันเกลี่ยเนี่ยง่าย แต่จริงๆแล้ว แก้มสีเนี้ยเขาไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่ามันต้องเป็นคนที่ผิวขาวจริงๆอะเขาถึงจะทาแก้มสีนี้กัน เพราะมันเป็นสีที่แบบ ใช้แล้วมันจะดูเหมือนตุ๊กตาเหมือนงิ้วอะไรสักอย่างอะ ซึ่งมันไม่สวย เอาจริงๆมันไม่สวย แล้วแก้มอะทาเป็นสีส้มอะมันสวยกว่า แต่เราไม่คิดมากค่ะ เพราะเราหัดแต่ง เราอยู่ในช่วงเป็น เหมือนกับเราเป็นนักเรียนอะมันให้อารมณ์แบบมันเหมือนให้อารมณ์แบบ คือเอ๋มีอารมณ์แบบเหมือนกับว่าคือตัวเราอะเป็น นักเรียนเป็นนักเรียนหลักสูตร Make Up Artist ออนไลน์โดยอาจารย์ที่สอนเราก็ ใครก็ไม่รู้ <laughs> คือเปิดเจอใครก็คนนั้นแหละของแก้มกี้ของนัชชาของคนไทยของกระเทยของ ฝรั่งอะไรแบบเนี้ย ของคนจีนด้วยนะ ของคนจีนเว้ย ทีนี้เราก็ ถ้ามันหนาไปก็เอาตัวนี้ทับซะหน่อยนะคะก็ปัดทับซะหน่อย มันก็ดูสวยนะจริงๆแล้วอะ จริงๆมันยังไม่ได้ไลท์จมูกเลยนะจมูกเนี่ยก็ คือถ้าเราอยากให้หน้าเราดูคมอะเราก็ไลท์แต่ถ้าเราอยากให้หน้ามันดูแป้นอยากให้หน้าดูแป้นอยากให้หน้าดูบาน ก็ไม่ต้องไลท์ก็ได้ ก็จะใช้เป็นตัว shading ตัวนี้นะคะ สำหรับคนผิวดำเขาก็จะใช้ตัวนี้กัน แล้วก็ ผมนี่ก็จะไปไดจะไปทำม้วนผมทำโลหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ของเอ๋ค่ะคือเราเน้นการแต่งหน้าค่ะเพราะว่าเราเรียนแต่งหน้าเรามันให้ความรู้สึกว่าเรากำลังหัดเรียนการแต่งหน้าเราไม่ได้เรียนทำผมแต่ก็ถ้าวันไหนขยันก็ค่อยม้วนผม <laughs> เพราะม้วนผมมันเสียเวลาไงทำเปลืองไฟด้วยม้วนผมหรือยืดผมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ